ถวายความเคารพพระบรมสารีริสรักษ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตรงหน้าเรียน มือ ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตรงหน้าเรียน ยกอก มือ
ราชธรรม และทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอเนกประการ เพื่อวางรากฐานการพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคง เป็นที่ประจักษ์แจ้ง จวบจนกาลปัจจุบัน ด้วยพระอัจฉริยภาพอันเลิศล้ำลึกซึ้ง และพระปรีชาญาณอันกว้างไกลในด้านการปกครอง ทรงตั้งโรงเรียนหลวงเพื่อวางรากฐานการศึกษาแก่ราษฎรทุกหมู่เหล่า ให้สามารถเป็นกำลังแก่บ้านเมือง ทรงประกาศเลิกทาสและยกเลิกระบบไพร่ เพื่อนำพาประเทศไทยให้ก้าวสู่ทันสมัยทัดเทียมนา อารยประเทศ ทรงดำเนินวิเทโสบายในการเจริญสัมพันธ์ไมตรีกับนานาประเทศ ช่วยสร้างความมั่นคงแก่ประเทศและคงไว้ซึ่งเอกราชของชาติไทย ยังความร่มเย็นเป็นสุขแก่ราษฎรโดยทั่วหน้า ด้วยพระราชจริยวัตรและพระราชกรณียกิจ อันเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศ ประสบนิกรต่างน้อมใจถวายพระสมัญญานามพิไทยว่า สมเด็จพระปิยมหาราชและรัฐบาลได้เฉลิมพระเกียรติให้ทรงเป็นพระบิดาแห่งการปฏิรูปชาติไทย ทรง รวมทั้งทรงได้รับการประกาศเกียรติคุณยกย่องจากองค์กรการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกในสาขาการศึกษาวัฒนธรรม สังคมศาสตร์มนุษยวิทยา การพัฒนาสังคมและการสื่อสาร พระเกียรติคุณของพระองค์ยังคงจารึกไว้ในดวงใจของปวงชนชาวไทยตลอดนิจนิรันดร์ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทาน ด้วยทรงมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่าปรองดองสามัคคี ร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะ เพื่อประโยชน์สุข ของชุมชนส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนให้มีความรักความผูกพันของสี่สถาบันหลักของชาติก็คือสถาบันชาติสถาบันศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์และประชาชน ในวันนี้ปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาณบริเวณชายหาดบ้านหนองบัวแห่งนี้ โดยขอให้จิตอาสาทุกท่านร่วมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อให้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย และทำงานด้วยความระมัดระวังคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อเหล่าปวงชนชาวไทย ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะขอสืบสานพระราชปณิธาน ด้วยความจงรักภักดี จะยึดมั่นในการปฏิบัติดีรักษาชาติบ้านเมือง และสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน สนองพระมหากรุณาธิคุณตลอดไป
ถวายความเคารพตรงหน้าประหยัด ยกอกอึ๊บ
อะไรอ่ะ
มือ เรา
เราทำความดี
เราทำความดี
ด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เฮ้
มือลงครับ
ค่ะลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอท่านสุนทรจอมเมืองนะคะ
นี่พัฒนาแหล่งท่องเที่ยว น้องเล็ก เราพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชายทะเล อันนี้บ้านทะเลงาม
เอ้ย หนองบัว
เอ้า จ้า เก็บกิจกรรม